สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้พี่ AoY Ka EnJoy นะคะ คือจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย จะพาไปชมประเทศ Germany ค่ะ เยอรมันค่ะ คือมีเพื่อนอยู่ที่นู่นน่ะนะคะ มีเพื่อนอยู่ที่ประเทศนู้น แล้วก็บอกว่า อ่า ขอความ เขาเรียกว่าอะไร ขอความอนุเคราะห์ ขอความกรุณาให้เขาแบบถ่ายภาพบรรยากาศบ้านเมืองเขามาให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ที่นี่มัน มันเครียดนึกออกไหมคะ แล้วบ้านเขาอะ ก็เป็นอันดับต้นๆของการติดโควิดที่แบบว่าใหญ่หลวงมาก แล้วตอนนี้เขาใช้ชีวิตกันยังไงที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ประชาชนเขาเป็นเมืองใหญ่เนาะ ประชาชนเขาอะก็แบบ ก็ได้วัคซีนกัน กัน กันเยอะแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็แบบออกมาใช้ชีวิตได้กันแบบ เออ ได้ ได้กันค่อนข้างเกือบปกติแหละ เออ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยวันเนี้ยคุณ คุณเพื่อนอะนะคะ ตอนนี้ยังเป็นคุณเพื่อนอยู่นะคะ เพราะยังไม่ได้เจอกัน ในอนาคตไม่แน่ คือเขาก็จะบอกว่า คือ เอ่อ ภาพแรกๆอะ เขาบอกว่า โอ๊ย รถ รถผมสกปรกมากเลยตอนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันเนี้ยผมจะเอารถผมไปล้าง แล้วคุณก็ตามผมมานะครับ อืม เขาก็ขับรถพาไปค่ะ เราก็จินตนาการไปค่ะว่าเรานั่งอยู่ในรถกับเขานะคะ ก็จินตนาการไปเรื่อยค่ะ โอ๊ย บ้านเมือง ชมค่ะ ชมวิวเนี่ยค่ะ คือจินตนาการอยู่เลยค่ะ นะ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ไปแล้วค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ดูบ้านเมืองเขาไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูสิ แต่ก็เงียบนะคะ คือบ้านเขาเป็นแบบเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ใกล้ๆ เขา เขาเรียกว่าชื่ออะไร เมืองเขาชื่อ อ่า Leipzig Leipzig ค่ะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะทุกคน เออ ดูสินะ สังเกต เราจะไม่เห็นเสาไฟฟ้านะคะ ไปค่ะ ไปเรื่อย ดูความเขียวชอุ่ม ความเขียวของต้นไม้มันทำให้เราสดชื่นมากเลยเนาะ คือช่วงเดือนนี้บ้านเขาน่ะอากาศดี แต่มันเป็นช่วงสั้นๆนะทุกคน คือเขาอะก็อยากมาประเทศไทย เพราะว่าอากาศบ้านเขาสู้บ้านเราไม่ได้ มันหนาวเยอะ ใช่ แต่พอดีเนี่ยที่เขาถ่ายมาให้ได้เนี่ย คือเป็นช่วงที่แบบว่า อากาศบ้านเขาดี ใช่ อืม เขาก็โชว์ความงามของบ้านเมืองเขาได้ แต่เอาจริงๆ แต่คนเนี้ยไม่ค่อยชอบบ้านตัวเองหรอก อยากมาอยู่แต่เมืองไทย want he want มาก he want สุดค่ะ แล้ววันนี้ก็พามาล้างรถ เราจะบอกว่าเราก็ไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเราแบบว่าเราก็แบบ Amazing มากค่ะ การล้างรถเหมือนใช้หุ่นยนต์ล้างอะ เหมือนใช้เครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ย ล้าง เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะ เขาก็เขียนแบบ เขาก็เล่าให้ฟังแหละว่ามันทำงานยังไงอะค่ะ มันก็จะมีแบบปุ่มให้กดล้างประมาณเนี้ย เนี่ยเขาเอารถมาจอดนะคะ ตอนเนี้ย เอารถมาจอดแล้วก็กดปุ่มอะไรของเขาก็ไม่รู้ สักอย่างหนึ่งอะ ให้เครื่องมันทำงาน อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่านี่ดู ดูรถเขา ดูการทำงานของเครื่องนะ อันนี้ ถ้ามองก็เหมือนหุ่นยนต์เนาะทุกคน ใช่ไหม อ่ะ ไปค่ะ ดูกันต่อค่ะ คือพี่อ้อยอ่ะก็นั่งดูตั้งนานนะ เชื่อไหมทุกคน แล้วเราก็บอกว่า เฮ้ย มันทำอะไร อะไรยังไงของมัน แล้วเราก็บอกว่า คุณช่วยเขียนอธิบายมาให้หน่อย ช่วยเขียนอธิบายมาให้หน่อยว่ามันทำงานยังไง ไหน process ไหนอะไรยังไงอะค่ะ เขาก็จะบอกว่ามันจะมี process แบบ มันจะมีขั้นตอนที่มันล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นตอนล้าง แล้วก็มีขั้นตอนเช็ด มีขั้นตอน dry มีขั้นตอนทำให้มันแห้งอะไรอย่างงี้ เออ เราก็ เรา เรารู้สึกว่าพี่อ้อยอาจจะดูไปสักแบบ หลายรอบมาก แล้วก็บอกว่า Amazing มาก แล้วบ้านเราจะมีอย่างงี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้ามีมันก็คงแพงไหมทุกคน เพราะว่าค่าแรงบ้านเราอะ มันไม่ได้แพงเหมือนบ้านเขาเนาะ แล้วบ้านเขาแบบจะหาคนมาล้างรถให้อะมันไม่มีนะ มันหายากนะ เออ เพราะค่าครองชีพมันสูง นอกจากว่าคนแบบต่างประเทศเท่านั้นแหละ จะ จะแบบ จะไปทำ ทำพวกเนี้ย ในส่วนหนึ่งเราก็เลยคิดว่า เออ บ้านเขาก็เลยแบบว่าทำเป็นอย่างงี้ขึ้นมาไหม หรือยังไง หรือใครมีความรู้อะไรยังไงมาช่วยแชร์กันด้วยนะคะ แต่เราเห็นเราก็แบบว่า อุ๊ย Amazing มาก จริงๆเครื่องมันไม่ได้ทำงานไวขนาดนี้นะคะ พอดีว่าพี่เอปรับสปีดให้มันเร็ว เนื่องจากว่าคนถ่ายเขาแบบ เขาถ่ายไว้นานแล้วเวลามันค่อนข้างยาว ก็เลยทำให้ดูว่าเครื่องมันทำงานเหมือนแบบ เหมือนเร็วเนาะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย <chuckles> คนถ่ายก็ยังไม่โปรนะคะ แต่ว่า ก็แบบว่าก็แอบแบบ นางก็อุตส่าห์ทำให้อะค่ะ คือแบบว่า เนี่ยนางก็คือแบบว่าไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย เออ <chuckles> เออ นางก็พยายามเก็บ หา เก็บภาพรอบๆแบบที่เขาจุดล้างรถมาให้ดู เหมือนถ้า ถ้า ถ้ามองไม่ผิดอะ มันเหมือนมีปั๊ม ตอนที่เขาขับรถเข้ามานะ แต่ว่ามันก็จะมีจุดล้างรถอยู่ตรงเนี้ย เราไม่รู้ว่าอีจุดล้างรถเนี้ยส่วนเขาตั้งตรงไหน ตรงปั๊มหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราก็จะแบบ ปั๊มปตทก็จะมีห้องน้ำ มีอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ใช่ไหมคะ มีจุดจอดรถ มีอะไรอย่างเงี้ย เออ พูดเองนะเราเรา ใช่ คนอธิบายก็แบบว่า อธิบายไม่ได้ให้เราเข้าใจอะค่ะ คือเราต้องได้ไปเห็นเนาะมันถึงจะแบบว่าอ๋อมันคือ get ว่าอ๋ออย่างงี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยเออ พอมันไม่ได้เห็นแบบด้วยตัวเองด้วยอะเออ ก็ อืม อืม ถ่ายรอบนอกให้ดู เป็นเมืองเล็กๆที่แบบ เฮ้ย ห่างจากเยอรมันประมาณ จากรอบประมาณ แปดร้อย คือแบบว่า ใจ บอกว่า แล้วถามว่า แล้วถามว่าแล้วเวลาที่ ทำความมันทำความสะอาดข้างในมาให้ดูเนาะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปในรถแล้วเขาก็ขับเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ขับแล้วเขาก็ เอ่อ อะไรวะ อะเอ่ออะไรอะไรนะแล้วเขาก็ขับ แล้วเขาก็ รอ แล้วรถก็สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าเออก็ไม่รู้จะสื่อสารกันเข้าใจหรือเปล่า